น้อง
ให้จอกประตูแตกเลย
ไป
น้อง
แต่แม่นดื้อแท้ใส่โตนี่
น้องน้องไปบอกประตูน้องเฮ็ด
น้องเฮ็ด ฟ้องประตูแล้ว เอาแล้วแม่นบ่พวกน้อง แม่นบ่นี่
โตเฮ็ดโตเฮ็ดโตเฮ็ดน้ำของหมูเฮ็ด
เอาแล้วโตเฮ็ด ผู้ใดยอมรับผิดผู้ใดเฮ็ดก็ได้รับผิดแล้วว่า ตกลงโตหรือตาเฮ็ด
โตโต
โตบ่
ตา
อ้าว
โต เก
เนาะหาพ่อแล้วพ่อสมุดน้ำแล้ว เออเธอเข้าเบิ่งถ้าเราบ่พ่อมึงเห็นบ่
ฮ่าเด็กว่าพอ
เดี๋ยว
เลิกขนาดโอ้ย
เดี๋ยวมึงกล้องพี่ เห็นบ่เห็นบ่
แขน
เออเดี๋ยวมึงเด้อ
สำบายดีสำบายดีและสวัสดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คนสู่หม่องสู่บอนพี่น้องเนาะ พบพ้อกับช่อง YouTube พ่อน้องแฝดน้อยอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเลย อยู่ตรงไร่ตรงนา ยินภาพมากับพุ่นละพี่น้องเลย
แขนก็คุณครับ
ลกกา ป้าติดต่อ บ่ได้ดำเลยมื้อนี้พี่น้องเนาะ พุ่นพ่อน้องแฝดคาดไว้มื้อเช้านี้บ่ได้ลำเลยพี่น้องเลย ลำหน้าแรงพี่น้องมาลกก้าหน้าแรงพี่น้องเลยเนาะ มื้อนี้ก็ได้ เพิ่งกลับมาจากถ่ายงานพี่น้องเนาะพ่อน้องแฝดก็ได้ มาลกก้าลำนาว่าซั่น ปลาบ่ได้ได้พี่น้องเนาะ อาชีพชาวนาพี่น้องเลยเนาะ ลูกสาวไร่หลานชาวนาต้องได้เฮ็ดอยู่ซั่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่
แม่
เอาเดี๋ยวจะถ่าย รีวิวบรรยากาศ ทงไร่ทงนาให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมหั่นละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยจะเอา
เนาะพี่น้องเอ้ยก็คือ ช่วงยามแลงว่าซั่นซะ
เอาหน่อย
หาสิเบิดก้าไป สองไร่สองตาพี่น้องเนาะเบิดกระปุกประมาณทอหนึ่ง พี่น้อง กระปุกประมาณทอ ประมาณสอบหนึ่งว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเพราะว่าไร่บ่ใหญ่ปานใดกานะเพราะว่าสอบหนึ่งเอาเฮ็ดสองไร่ ก็คือ นาหลายบ่กะ ธรรมดาพี่น้องประมาณ หลัก 70-80 สอบนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะต่อปีว่าซั่นซะก็พอได้กุ้มกินพี่น้องเอ้ยเนาะ70-80 ปี70-80 สอบ เฮ็ดแต่ละปีก็ได้พี่น้องเอ้ย
ให้ปูลาย
ป้าโตพี่น้องเอ้ยแดดมื้อเช้านี่ครึ้มคือจังฝนสิตกนั่นล่ะบัดนี้แดดพี่น้องเอ้ยตกมายามแลง โอ้ 3-4 คนละพี่น้องลกกาก็ได้ ກ້າຍັງບໍ່ຮອດ100 ກໍຄືບໍ່ໄດ້ດຳ ເພິ່ນວ່າມື້ເຊົ້ານີ້ບໍ່ມີກ້າ. ຢ້ານເປັນມື້ອື່ນພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຈັ່ງຊິໄດ້ດຳ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ໄປຖາມແຕ່ເພິ່ນເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼົກກ້າຍາກບໍ່ ຄືຈະວ່າບໍ່ໄດ້ດຳນາແດງເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປ່ຽນບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ກໍໄດ້. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍຕ້ອງຝາກກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພໍ່ນ້ອງແຝດແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງໃດກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມ ແລະ ຄອມເມັນໃຫ້ກຳລັງໃຈ ກົດໄລກົດແຊພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພໍ່ນ້ອງແຝດຫຼາຍໆຄລິບຕະຫຼອດມາພີ່ນ້ອງ. ຖ້າບໍ່ມີ FC ກະບໍ່ມີວັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍ່ນ້ອງແຝດກໍໄດ້ເນາະ. ໄປ ເອົາ ໂອເຄ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ທັກທາຍສະບາຍດີ ເປັນຈັ່ງໃດ ເປັນຈັ່ງໃດນະ ຫຼົກຍາກບໍ່?
ສະບາຍຢູ່
ສະບາຍຢູ່.
ແມ່ນ
ຈົນ
ແລ້ວຫຼົກກ້າສອງມື້ ຈັກຊິຮອດຮ້ອຍຫຼືບໍ່?
<laughs> ບໍ່ໄດ້ດຳຮອດນາມື້ນີ້ເນາະ.
ຮອດນາມື້ນີ້ນະ ເພາະວ່າກ້າເບິດແລ້ວ.
ຕິດ
ວ່າຈ້າງເຂົາອັນຫຼົກໃຫ້ມື້ນັ້ນນະ
ມີແຕ່ແມງຄູຕອດນີ້ແຫຼະ.
ເອີຍ
ຫຼົກກ້າຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ດຳນາເລີຍ.
ເພິ່ນຄາດໃຫ້ແຕ່ເຊົ້າ ເພິ່ນມາຍັງເຫັນປັກພໍດີ.
ແມ່ນ ຄາດໄວ້ແຕ່ມື້ເຊົ້າ ອອກມາຄາດແຕ່ເລິກໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າເພິ່ນຊິດຳ ມາບໍ່ໄດ້ກ້າ.
ມັນບໍ່ໄດ້ກ້າດອກ ພາກັນຫຼົກ
ພາກັນຫຼົກເບິດມື້ເລີຍມື້ນີ້ນະ. ເອົ້າ ເປັນຈັ່ງໃດ ເປັນຈັ່ງໃດສອງໜຸ່ມນະ? ເອົາ ສະບາຍດີກ່ອນ ສະບາຍດີກ່ອນ.
ສະບາຍດີ.
ໄຫ້ຫຍັງອັນນີ້? ບໍ່ໄດ້ຊ່ອຍກັນບໍ່ດຽວນີ້ນະ?
ສະບາຍດີກ່ອນໄວ້.
ສະບາຍດີງາມລູກ.
ສະບາຍດີ.
ນີ້ນອນສະບາຍດີບໍ່ຊະ?
ເຂົາຈະຫຼົກກ້າຊ້າ ຫົວໜ້າມາຄຸມມື້.
ໂອ້ ຫົວໜ້າຄຸມ ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນບໍ່ໄອ້ໂຕ?
ໂອ້ ປ້າລຸງຢູ່ຈ້າງຫຼົກກ້າດິ.
ໂຕ
ມາຕຳ
ມາຈ້ຳນີ້
ມາຈ້ຳ ສະບາຍດີ.
ລົງຂີ້ຕົມແລ້ວບໍ່ມື້ນີ້?
ດີ.
ຫຼິ້ນນ້ຳແລ້ວບໍ່ມື້ນີ້ນະ?
ຫຼິ້ນແຫຼະ.
ຫຼິ້ນຢູ່ໃສ?
ຫຼິ້ນບັດພໍສັນໄດ້ມາກັບ
ພໍ່ແມ່ ໃຫ້ຈອກແຕກນະ.
ນ້ອງ
ໃຫ້ຈອກປະຕູແຕກນະ.
ນ້ອງ
ແຕ່ແມ່ນດື້ແທ້ໃສ່ໂຕນີ້.
ນ້ອງ ນ້ອງ ໄປບອກປະຕູນ້ອງເຮັດ.
ນ້ອງເຮັດ ຟ້ອງປະຕູແລ້ວ. ເອົາແລ້ວ ແມ່ນບໍ່ພວກນ້ອງ? ແມ່ນບໍ່ນີ້?
ໂຕເຮັດ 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 ນ້ຳຂອງໝູເຮັດ.
ເອົາແລ້ວ ໂຕເຮັດ ຜູ້ໃດຍອມຮັບຜິດ ຜູ້ໃດເຮັດກໍໄດ້ ຮັບຜິດແລ້ວວ່າ. ຕົກລົງໂຕຫຼືຕາເຮັດ?
ໂຕ ໂຕ
ໂຕບໍ່?
ຕາ.
ອ້າວ ເອົາ ຢູ່ຮົ່ມນີ້ແຫຼະລູກເອີຍ ມັນແດດ ມັນແດດ.
ເອົາເງິນໃຫ້
ນ້ອງເບີ ນ້ອງເບີຈອກແຕກ ນ້ອງເອົາ ອ້າຍວ່າໄດ້ເຮັດ ອ້າຍບໍ່ເອົາ.
ອ້າວ ບໍ່ຢາກໄດ້ບໍ່ເງິນນະ?
ບໍ່ໄດ້ບັດນີ້ ແມ່ເຮັດຈ້ະ ເອົາເງິນມາໃຫ້ແມ່ບັດນີ້.
ບໍ່ມີ ພໍ່ແຫຼະ
ອີກໂຕ ພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ.
ฮ้อนแดด
เป็นจังไดคือเดือคักแท้มีหญ้าบ่
หม้อมันขาด
ขาด
มันขาดหัวโกนแบบว่ามันบ่มีห้างอย่างเด้
โอ้ขาดบ่มีหากเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นเฮาก็เลือกออกน้ำคันเฮาบ่เลือกอะ
ไปลำก็ มันบ่ย่างเนาะ
แม่นไปลำกันมันบ่ติด สบายดีเด้อ
สบายดีสบายดี
ลูกกายามแรงพี่น้องเอ้ย
โต
แต่แท้ก็บ่แม่นลกยามแรงดอกลกก็แต่เช้าพู้ลงมาตอนแรงเนาะ สองมือได้กะ
สองมือแล้วบ่นี่
หมดเลย
สองมือยังบ่ฮอดร้อย
สบายดี ลูกกะ มื้อผู้ใดสิมื้ออันดำ ทั้งพอแผดน้อยเพิ่นคาดมาคาดให้แต่เช้ายังบ่ได้
เต็มที่มื้ออื่นเนาะ
แม่นจนมาถ่ายคลิปยังบ่ได้ปักหน้าหน้าอยู่
แต่
ลูกกาให้หลายก่อนมื้อนี้
คิดว่าสิมาซอยลำหน้าแดงว่ะ
บ่คันสิลง
มายังบ่ได้นั่นเนาะ
ฮะ
ดำก็สิบ่พอกะเนาะเอาเป็นมื้ออื่นเอา
บ่พอจังว่าลกให้มันได้หลายนะ
พุ่นพี่น้องเอ้ย
ลกไว้แต่เช้าพุ่นประมาณ 40-50 ก็ให้ลงไปลำก็ได้อยู่แต่มันกระเทิน อยากให้ลำอยากให้ลกให้มันหลายก่อนนะ อยากให้มันได้กล้าก่อนแค่นี้มันได้กล้าหลายแล้วก็ น้ำมันมือ น้ำบัดมือมันบ่พอก็ยังนิดหน่อยยังว่าใครอยู่เลย
โดย
อันนี้ลกกล้าได้ 40-50 ไปลำกำลังสิม่วนกล้าเบิดโอ้ยเนาะ
<laughs>
ลกกล้าก่อนมื้อนี้
ธรรมดาดีพี่น้องเนาะ
มื้อน่ะสิลกตั้งแต่เช้า มื้อนี้ทางสิได้คนงานหลายอยู่มื้อนี้ฮะ
มื้อนี้บ่
แม่น
แต่เก้าสองคนบ่
แต่เก่าสองคนกับแม่แต่เก่าน่ะหลายอยู่มื้อนี้
กับยาย พุ่นยายแข่งแดดใส่เลยทางน่ะพี่น้องเอ้ยพุ่น
บ่ยอมเขาห่มเด้
บ่ได้ยอมเข้าห่ม
ยังไม่ได้คืนกินข้าวล้างมือกะ
เปิดตัว เอากินข้าวเที่ยงจักโมงเอา
แต่จักโมงได้กินแล้วก็ลงมากินนี่
ป้ากินแล้วก็ลงมาน่าจะ2
ตอนนี้บ่ฮู้ว่าจักโมง
โมงเพราะว่าตอนนี้3 โมงกว่าละ
เพราะว่าเช้านี้ขึ้นกินข้าวเช้า10 โมงเลย
สิเข้าสี่เลยเด้นี่ผู้ 55
นำกับแม่สองคนน่ะบ่ได้ขึ้นมากินอยู่เที่ยงเลย
กินอยู่ไสซะ
เอาข้าวอยู่ท้องเที่ยงเฮ็ดกับข้าวไว้แล้วก็มันเดือกะมากินอยู่
ขนาดเลย
ไอ้นา
กินอยู่ในนาเลย
บ่ได้ขึ้นแน่บ่ได้ขึ้นเที่ยงแน่ขี้งอขึ้น
เปิ
เพราะว่ารำสองคนขี้งอขึ้นเด้เนาะ
ดตัว ย่านบ่แล้วบ่
แม่น
เปิ
มีแต่ว่าถ้าว่า
ดตัว
แนวกินกับข้าวเฮากินตอนเช้าว่าได้
ได้จังมัดเลยจังมัดละกานะ
มื้อนี้นะ
แม่น
ประมาณ50นี่แหละคำสิฮอด
50
คำสิฮอดก็ฮอดบัดนี้แหละลงไปตอนนี้แล้ว
สมมุติว่ามัดละ2,000นี่ก็ได้แต่แสนเดียวจ้ะเนาะ
แม่น
เบิดมือ
น่าจะ200
ป๊าดตัว
คันเป็นเงินบาทก็พอ200ซะทั้งถามแม่ว่าไปโลกการับจ้างก็คือได้มื้อละ100ปลายว่ะบ่โลกหน้าตัวเองโดนบ่ฮอด100
ครับ เพื่อสิได้เนาะพี่น้องเอ้ย
มันหน้าตัวเองละซ่าเด้
ซ่าขนาดเนาะ
มาไปโลกรับจ้างหน้าคนอื่นนั่นบืนเนาะบืนยังได้เงินหลาย
โอ้เมื่อยเด้
มันเมื่อยแต่ไปบืนหน้าหมู่นี่เด้
น้ำบ่น้อยพอบ่น้ำ
พอดีบาบกอยู่
พอดีบ่ เนาะน่าจะดูใช่
ถ้าน้ำลายกูนี่สิโลกยากไอ้กาหน่อยนี่
โอ้
ฟังเบิ่งมือจัง
ผู้มีความสุขก็หยอกกันหัวอยู่ทางนั้น ติดตัว
ถามมึงดูอันเฒ่าแม่เพิ่นเป็นอะไร
ทางนั้นเนาะ บ่ยอมเข้าโฮม ฮะ ทหารเพิ่นเป็นแนวใดซะ
ฮะ
เป็นแนวใดเป็นแนวใด
ประชาชนทหาร
โอ้ทหารโลกาไว้เลย
นกไวบ่
ขนาดต้อง50 มา 10 เลย
แม่นว่าไวน่ะ ให้เบิ่งดูหาบ่ไวน่ะ
ตอนนี้แล้ว
โอ้แม่นบ่มัดก้าเพิ่นบ่นี่น่ะ
คือว่าลกช้ำกันอยู่ แม่น
โอ้งาม
ย่อเบิ่งดูหาคืองามแท้นี่
แม่นแล้วโห
อ๋อติดตัว
ปกติบ่ได้ใหญ่ใช่มีนะเพิ่นว่า
แม่นบ่
มันกล้าทหารน้อยๆนึง
มัดก้าทหารมันน้อยบ่
แม่นอันนี้ว่า มาเอาแบบอยู่พี่นี่นะ
เอ
นี่มากล้านาเจ้าของอันนี้
อเตอ ดำอยู่บ่ตะเก้าก็ได้
มากล้าดำเจ้าของ
แปลว่าอยู่ค่ายนะ
ดำอยู่
ไปอยู่เนาะ
ไป
เออติดตัว
ยำยำหน้านะ
ไปใช้โจระเข้ลูก ก็เป็นตาย่านแท้สิทางนั้น พี่น้องเด้อ อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามาถามทำแม่ก่อนพุ่นเป็นจะได้คือดกกาอยู่แหลดแท้นี่อยู่ห่มคือบ่ลกอันทางนี้เนาะ
เอออยากลกบนแดดสบายดี
เอ อตัวสบายดีสบายดี
เออลกนี่แหละลกเนี่ยอยากลกบนนี่ลกเห็นเพียงกันไปวะ
โอ้
ลกย่อเข่าย่อเข่าเออนั่นก็ห่มอยู่ลกทั้งนี้แล้วยกย่อเข่าไปเข้าไป
ห่มมีบ่เข้าเนาะพี่น้องเอ้ยทางนั้น ได้จักร้อยแล้วมื้อนี้
เดี๋ยวฮอดร้อยบ่ได้ไรชามคนไม่รู้ <laughs> ลกไปนี่แหละลกไปเรื่อย
โอ้ยบ่ได้ดำซ้ำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เออบ่ได้ดำมื้อนี้ลกก้าบ่ได้ลกก้าซะก่อน มื้อจังดำ
ครับตัว
อืม
ขาดให้บักใหญ่บ่มีกล้าลำนี่เด้พี่น้องเอ้ย
มื้อจังดำ ลกก้าได้ซะก่อน
ครับตัว2 4 6 8 10 12 14 16มัดพี่น้องเอ้ย ทางเฒ่าแม่ก็ได้ บ่ได้กล้าเนาะพี่น้องเอ้ย
ไฟดูดงัวดูดบ่น่ะ
ฮะ
งัวดูดเด้
โอ้แม่นๆเราย้ายไปกี่นี่
พ่อไปบ่
โหนพี่น้องเนาะ ย้ายงัว
ก็ดูไม่ได้ ไม่ได้
นี่ไหนเถิกนี่
เจ้าดา
ปั้มกันบ่ตีกันบ่นี่ อ๋อตัว ม่วนบ่จังซี่ก็ได้ ฮะ เล่นกันสองคนพี่น้องเอ้ยเนาะสองไอ้น้องเพิ่น นี่ละ โตโตตาตาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใจของแฝดได้
ลูกชายของพ่อน้องแฝด อายุ4 ขวบ4 ขวบกว่าๆพี่น้องเอ้ย มาลำนากันนี่แหละปูสาดให้เพื่อนเล่นอันนี้หยอกกันอยู่ เมื่อหยอกกันลงขี้ตมพุ่นละพุ่นบอลเพิ่นเล่นกันจนเมือกเบิด พี่น้องเอ้ย พอแผดได้จับกล้องหวนก่อนพอแผดก่อนสิลงโลกา แม่นสำรวจก่อน โอ้ย สำรวจก่อน
มันซ่าแล้วแม่บอกเลย
พอแล้วลูกแบ็คซี่บ่กินไร มาพี่มาพี่ มาเบิ่งมาเบิ่งจระเข้ มาเบิ่งเด้อจระเข้เด้อ
งัวแต่มุดนะ
จระเข้นะ อยู่ในน้ำนี่ ไปเบิ่งเด้อไปเบิ่งเด้อ โอ้ย เดี๋ยวพ่อสิลงไปงุมจระเข้อยู่ในหนอง ตัวจะลงเด้อ หน่อยบ่แพ้เลยคุมกล้องให้พ่อเด้อเบิ่งกล้องเด้อ
เอาหามพ่อแล้วพ่อสมุดน้ำแล้ว เธอชอบเบิ่งถ้าเราเบิ่งพ่อมึงเขียนบ่
ฮ่า เด็กว่าพอ
เลิกขนาดโอ้ย
เดี๋ยวมึงกล้องพี่ เห็นบ่เห็นบ่
เห็น
จระเข้จระเข้
พ่อเห็นปะ
ญาติจระเข้ดิ
พ่อเห็นปะ
เห็นเห็นเห็น
ฮะ
ตัวน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำหนอง หนองชะ
ดึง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 
ไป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 บัดนี้
ต้องเปียกแท้
เปียกแล้วเอ้า มันยังคือเหยียบมันหมักแตงฉลวงอะนะไป
พ่อเดียว
เอาแล้ว ห่านไผเอาเกิบไม่ตู้ไปทิ่มเนี่ยลูก
จระเข้กินไปจ้ะ
เอาแล้วจระเข้กินเกิบ ช่างว่าเอาแต่เฮ้ย
มันก็กินเป็นไม่เกิดจ้ะ
ติโต
เพราะเดี๋ยวมัน
เย็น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 
ใครแต่ว่า
มีโฮมเนาะ
ต้นห่มมะขามบางยามแรง
โอ้ติโตโห
ใช่แม่นบ่มีต้นขามในซองแห้งง่าย
แหมแม่นง่าย ปาติโตเอา พี่น้องเดี๋ยวพอแฝดจะลงไปลกกาก่อน
แหมพอแผดมาแล้วดีใจแล้วบัดนี้
ดีใจบ่
ดีใจแล้วผู้เพิ่นดกกล้าไวมาแล้ว ครับ
โอ้ยเป็นอะไรว้ามัน โปรดพี่น้องไอ้ขี้ดินลาย มันลกยากแน่พอเพิ่นจังลกนานได้เนาะ น้ำน้อยอันนี้
เป็นวันหลายเดี๋ยวเนาะ
โอ้ย
มันหัวบ่
เมื่อวานนี่ดูดใช่จน
พี่มองว่ามันก่อนน่ะ
เครื่องนะ
นั่นแหละ
จนเครื่องตะกะจนเครื่องลำกะ มื้อนี้บกเบิด มัน ลกบ่ได้น้ำน้อยอันนี้
เตะกับบุพอดีใช่ไหมนะ
ต้องมือเอาจักมาดูดใช่อันนี้
น้ำลายกันลกง่าย
โอ
แล้วลกนี่แล้วลกยกมือนี่นะ
้โต แม่นี่
มาหลุดมาลกบนนี้ มืออื่น
เตะฮอดบ่ได้เด้นี่พุ่นนะโอ้ เทบ่แตก
เอาปลามาปล่อยเห็นฮอตขี้มันติ
แม่นบ่ ป่ามาปล่อยก็เห็นฮอดอันนั้น
ฮอดหางฮอตขี้มันนั่นแหละ
โอ้นี่นี่ได้เตะบ่แตกแล้วนะมันนี่พวก จ้างว่าแท้ เพราะอะไรจังลกบ่ได้หลาย
โอ้น้ำลายเจ้าเฮงก็ขาดแล้ว พวกเมื่อวานทั้งนั้นเป็นนู่นนะ
ถ้าอยากได้ไว้ต้องเมื่อเอาจักรมาดูดน้ำใส่ เนาะ
เฮ็ดแท้
โอ้ติโต
ได้ดอกมันลูกก่อนขอบนะ ลูกวันนี้ก่อน มึงเอาประตูแบ่งนี่เลย
โอ้ไปละประตูไปละ อัดแล้วบ่น้ำ
ไม่ใช่
ตู้สิหยุดไหลแล้วเนาะ
นั่นไงนะ
แม่น
ยังแล้ว
เพราะว่าสิพ่อเป่งกับให้นั่นอัดแล้วให้นะ
ให้ดุมมาเด้ อ่านใช่เยอะ
พอสิคุ้งจะให้นะ แต่ว่ามันเป็นสนุกมันก็สิพวงเป่งบกเลยทำนะ
ตัวดำว่านี่ ตายหมาดบุ้มแท้ เพราะว่ากล้ามันดวงบ่ได้
โอ้
ข้างเบิ่งจัก ตามบ่ติแต่ก็จะไปสามมันได้ไปสามไหม เพราะว่าหลายคนโลกกล้าพี่น้องเอ้ยม่วนแท้
สองคนก็ยังม่วนไหน พูดเบิ่งพวกผู้แอกแอกอยู่พุ่น
ก็น่าก็ให้อันนี้นี่เสียงไงนี่
สองคนก็ได้
บ่ได้ม่วนจังนี่ไปแฝดเมื่อยครับ
เนี่ยลูก ส่งลุย เอา กินข้าวหน่อยมันก็ส่งลุยแล้วมันนานใหญ่ แม่นบ่ล่ะฮะ
โอ้พอแพทย์ตั้งแต่บ่หลอดเองอันนี้ของข่อยนะมึงไง ตั้งเป็นน้ำพอแพทย์อันนี้นะ
อ๋อเถอะคุณมัดหนึ่งเลยนะ
พอแพทย์เตะบ่ร้อนอันนี้
ไปใช้นี่ ฮะ ว้าวขี่ไปใช้ อย่าเผาเลยอย่าเผาลงขี้ตมเลย เอาโอเคพี่น้องเนาะก็จะได้จบคลิปลงไปชั้นนี้ละพี่น้องเอ้ย รีวิวบรรยากาศลกกะลำนาแรงพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังสามสี่ตาบ่ได้ยังบ่ได้
ยังหลายตาอยู่พุ่นว่านไม่ตกไม่ก็สี่ตาพี่น้องเอ้ย กะงามๆพี่น้องเอ้ยกะก็ได้พุ่นเขียวอมทุ่มอยู่ งามซับเนาะพี่น้องเอ้ย จะได้จบคลิปลงไป
เบิดคุยลายอันทางเติบด้วย
แม่นใส่ปุ๋ยหลายเติบก่อนมันจะเขียวนี่ก็ได้ผู้ทางนี้ก็ได้ เขียวงามพี่น้องเอ้ยกล้างามซะลำเขียวอมทุ่มอยู่พู้น หาสีดำหน้าได้3ไห้4ไห้3 4 5ไห้พี่น้องเอ้ยผู้ เนาะกำลังเขียวตามหลังอยู่ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนจะได้กระฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะจะได้ก็สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุขุสุคน